ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ
ครับขอยินดีต้อนรับเพื่อนเพื่อนทุกท่านนะครับ ผมในฐานะประธานการจัดงานวันนี้ครับขอให้เพื่อนมีความสนุกสนานทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
คันเฮาสิได้พบสิได้พ้อกัน เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับบ่เป็นความบังเอิญหากแต่แถนแน่แต่ฟ้าเฮาจังมีโอกาสมาได้พบพ้อกัน และก็ได้สร้างบุญร่วมกัน ในชาตินี้ต่อไปเป็นเพื่อนกันซอยเหลือกันตลอดไปครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวน้ำพองศึกษามศรุ่นสุดท้ายครับ ผมสุเทพสุริยาครับ ห้องหนึ่งครับแต่มศ1ถึงมศ5ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนครับที่สิมางาน ศิษย์เก่าน้ำพองศึกษาที่ จัดขึ้นในปีนี้ครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้ มากันหลายๆด้วยครับเด้อขอสวัสดีครับ
30 กว่าปีแล้วที่เราไม่ได้เจอกัน นับเป็นความโชคดีของพวกเรา ที่ได้มาพบกัน รักเพื่อนๆทุกคนครับ
หากเริ่มต้นด้วยการตีราคา คุณจะไม่รู้คุณค่าของความจริงใจ ดีใจนะครับที่มีพวกคุณเป็นเพื่อน
ผมโชคดีที่มีพวกคุณเป็นเพื่อน รักนะเพื่อนๆทุกคนแล้วพบกันนะจ๊ะ
ใครที่มางานรุ่นวันนี้ รับรองปีใหม่นี้ 2558 ไม่จนไม่เก็บรวยรวยเฮงเฮงฟันธง
เพื่อนๆ ใครมาวันนี้ให้2ไลค์เลย
สวัสดีค่ะ คณะแม่เสี่ยวทุกคนนะคะ วันนี้ขอต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ คณะแม่เสี่ยวทุกๆคนค่ะ คืนนี้ขอให้มีความสุขม่วนๆกันทุกคนค่ะ แล้วก็พร้อมยึดไม้พร้อม
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนผมปอน้อย มื้อนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสนุกสนานเต็มที่ทุกคนเอาชนแก้ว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 
ถึงจะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอยวันคืนมาเป็นคู่ใจเก็บรักไว้คงมัน การ เวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ